ใช่ไหม โอ้ชัด เอาละครับพบกับผมไมค์ครับแบบไทยไม่บอกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Counter Strike กันนะครับ หรือไม่ก็เรียกสั้นๆว่า CSGO มาถึงก็รับไก่ไปตัวหนึ่ง ก็พบกับน้องฟุกเหมือนเคยนะครับ ก็เพิ่งมาใหม่
มาใหม่หลายรอบแล้วเนี่ย อัดคลิปแล้ว
อัดมาหลายรอบเริ่มใหม่มาหลายรอบ
ทำเราเล่น
เอาเฮียรถตุ๋ย
เสียงกลายเป็น
โดนแย่งโดนแย่งอุ้ยผิด ฉันจะไปทุยตูดใจน้ำใจ ผมมีคนเกิด เอาเพื่อนแย่งไปแล้ว
โอ้ยบ้า
ต้องดูตรงแผนที่แต่ครัสมันจะแบบขี้โกงไปหน่อยถ้าดูแผนที่มันจะง่าย เห็นไหม นั่นนั่นนั่นตรงนั้นเอ้ยใครเกิด อ๋อเหี้ยตกกระจาย เฮ้ยกูโดนตุ๋ยไปวางเมื่อกี้ โอ้เลือด15กอซิลลาบุก น้องฟุกเขาไม่ค่อยโต้แย้ง
แหล่
ด่าเขาก็ไม่ว่าเราหรอกครับ ถ้ามีเสียงอะไรก็ต้องขออภัย อย่างเช่นเฮียมีตัวเฮียอยู่บนหลังคาตกลงมาอัธยาบอกไอ้ยี่จะมอง
अबे noob Krypton.
ไอ้เฮียแม่ง โอ้ชัด
Noob Krypton.
โอ้โนเกือบตาย สัตว์ P90
เล่นกับเฟรมแล้วมันก็แหลกอีกแล้ว
คนเยอะครับตรงนั้นคนเยอะ
สงสัยต้อง
คนเยอะมาก
เล่นคนเดียวละมั้ง
คนเยอะมาก คนเยอะมาก
เฟรมเปล่าวะ
พี่เหรอ ฝากลูกหลานให้กับข้าด้วย โอ้ยโอ้แม่งดักเราก่อนมันดัก ปืนสวยอยากได้ AWP ก็ตั้งขายอยู่ ยังไม่มีใครซื้อเลย สุ่มกล่องตั้งแต่ตอนนั้น
Lol, Krypton.
แจม
เฮ้ยเฮ้ยช
Shut up.
เฮ้ย เฮ้ย
ปิดมาไม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเก็บสาม
Shut up.
ชนะไปเงียบ
क्या है बे?
ๆสัตว์
ชิ
โอ้
เฮ้ยนั่นเฟรมเปล่าวะเห็นแล้วเฟรมดูอยู่ข้างหลัง
ไหน นั่นอะไรเหรอ
เก็บไปหนึ่ง เก็บ เฟรมแยก
เก็บสองเลยทีเดียว
ลาช็อตกู ลาช็อตกู
ไม่ได้ลาคนเดียวกูรับสองรับสามก็ได้ คือโดนตุยตู่
เอ
อ้าวฟุกมึงโดนฆ่าเหรอ
ยสเปรย์ ก็ตายก่อนเฟรมอีกอะ
มึงไม่บอกกูแล้วว่าตายตรงไหน
เฟรมเปล่าวะนี่ไงอยู่ข้างหลังเนี่ย
เพิ่งเกิดเมื่อกี้นี่เอง
อยู่หลังเฟรมเนี่ย อยู่หลังเฟรมเนี่ย
เขาได้คิวเว้ย
นี่ไงปาปายา
ปาปายาฮา เล่นวันนี้เราพีเอ้ย AWP ตลอดเลยดีไหม เมื่อกี้ไปตุยที่ใครก็ได้ไปตุย เอ้าเชี่ยคนหาย
เก็บเรียบ
คนหาย กำลังจะรัชคิวเลย คนหายฉลอย โอ้ชิต
มันมาแล้ว
ใครวะ AK ระยะไกลเหรอฟุก
ใช่เห็นด้วยเหรอ
ก็กูอยู่ข้างมึงเมื่อกี้ กูระยะประชิดด้วย P90 นะ
จัดการไปแล้ว โดนหัวได้เราบอกเลย เฟรมใช้ P90 เหรอ
เป็นปืนตำนานสำหรับกูเลย
ใช่ใช่ เล่นง่ายและก็แรงโดย
เนี่ยเฮียไอ้เฮีย headshot 2ตัวแล้วเนี่ย ง่ายมาก
เฮ้ย
มันง่ายเกินไปอ่ะเนี่ยมันจะอันดับหนึ่งแล้วเนี่ย
AK มาว่ะของชอบเลย
โดนตุ๋ยแน่เลยนะ นั่นไงเฮีย เราได้รู้ว่ามันมี2ตัวเราก็ไปตุ๋ยตูดกันเนี่ยนะครับ
เกกัน เกกัน
เกครับ
ไม่ได้ด่าเฟรมว่าเป็นเกย์
อ๋อมึงเป็นเกย์
ไม่ได้ด่าเลยเอ้ย เอ้ยเอ้ย
ฟุกเร็วดิที่หนึ่งเร็วๆดิฟุก
ทำไมวะ
ปรับให้เป็นที่หนึ่งแล้วดิ
อู้
ดีแล้วเล่นเลย 12 easy พอมึง
Easy.
Easy, писька.
เออฝรั่งชวนเราเล่นอีกแล้ว
Easy.
เชี่ยตกใจนึกว่าโจร
Lemon squeezy.
Squeeze. Hi, easy, no.
เชี่ยนี่ก็สแตมกันจังเลยวะ
ใครวะ
คนต่างชาติต่างประเทศต่างอินเดีย
Easy headshot.
นั่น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 ไอ้สัส
ก็ไม่ต่างเลยกับไอ้นี่หรอกทีมบอลเอฟสอง
เออ
ช่วงที่คนไทยกำลังแบบ
ไอ้เหี้ยยิงไม่เคยโดนเลย
Easy headshot.
อุ้ยตุ๊บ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  คิวทูวัน กูตกใจไอ้เหี้ย
<laughs> Easy headshot.
ไปไหน
เราเดินหาคนที่อยากตุยได้ อย่างเช่นนั้น
Easy double kill.
ไปแล้ว
เฮ้ย double kill อ่ะ
Easy.
ฮะอะไรฟุก
ไปแล้ว
ไปไหน
Easy.
ไปไหนฟุก
Is
พิมพ์ไว้ในแชทนะ
Fucking English.
ไปไหนบอกไกล บอกมาเลยก็ได้
กินข้าวนอกบ้าน
จะจบเดี๋ยว
Okay, Minecraft.
ไปแล้วบาย
จะจบแล้วเนี่ยเร็วดิแค่1 นาทีเอง
Minecraft is very bad game.
ไปแล้วเราออกไปแล้ว
เออได้ไปกินก่อนก็ได้
ไปเดิน
ฮ่า เฮียโดนแย่งคิวได้ไงเอ้ย แย่งที่สองได้ไงเนี่ย กูโดนแย่งที่สองไม่ อาจารย์
Ah, short, short, short.
หาพ่อง เฮียหายใจแทบจะตาย สัตว์เป็นเฮียอะไรเนี่ย ยาวครับยาวคำหยาบเยอะก็ต้องขออภัยกันด้วย เพราะเจอคนสแปมไมค์ถั่วร้อน โอ้มึงคิวทูเลยเหรอ คือเพื่อนเราเฮียแยะ ลาดคิวเรา แชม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 ปะแชมปะ เฮียคนเดิมแล้ว
Чего
เฮ้ย
сука?
ยอด ของเฮียโดนตุ๋ยกู <laughs>
Ну,
กูรถตัวยี่กู
Ha ha ha, fucking.
2 1จบ
Easy kill.
อ้าวได้ที่2 ก็ยังดี
Easy peasy.
ก็สำหรับคลิปนี้
Lemon squeezy.
ก็มีเพียงแค่นี้อย่าลืมกดไลค์และกด
Kota.
Subscribe เพื่อติดตามอยากให้ผมเล่นเกมอะไร
Kota is noob.
เล่นปืน อะไรก็บอกกันได้นะครับไป
Kota is noob.
แล้วครับบ๊ายบาย
I'm third.
Baby, you are all that I adore. If love is what you need, a soldier I will be.